ทดสอบความจำดีกว่า ทดสอบความจำได้ไหม อ่ะ มานั่งตรงนี้
เดินนั่งใกล้ๆเลยยังไงดังอ่ะ
อยากรู้ว่าเด็กๆอ่ะเขาจำเพลงได้หรือเปล่าเล่นต่อเพลงกัน เด็กๆ วิธีการเล่นต่อเพลงก็คือ ถ้าครูอีฟร้องขึ้นมาหนึ่งท่อนให้เด็กๆร้องเพลงต่อจากครูอีฟ เช่นครูอีฟร้องว่า เจ้ากบส่งเสียงดัง เจ้ากบส่งเสียงดัง จระเข้มันอยู่ใน
จระเข้มันอยู่ในน้ำมันบนหุมหำ
เอามือวางไว้บน
ช่างน่ารักน่ารักจริง
ไม่ใช่เอามาอีกรอบ เอามือวางไว้บน หัวช่างหน้า
หัวน่ากลัวจริง
เอามือวางไว้บน
ไหลช่างน่ารักอะไรน่าไหล
หน้าไหลคืออะไร <laughs> ลืมหมดแล้วมั้งเนี่ย
อะไรน่าไหล
ใช่ เอามาอีกรอบนึง เอา
ไม่รู้น่าไหลคืออะไรอ่ะ
หน้าไหลคืออะไร เอาใหม่ ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง เอามือวางไว้บน เอามือวางไว้บนบ่าช่าง โอ้ย เอาใหม่อีกรอบนึง เอาใหม่ อ่ะขอให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะลองดูว่าพี่อสองอ่ะเขาความจำดีหรือเปล่า เอาใหม่อีกรอบได้ไหม
เอามือวางไว้บนหัว
อ่ะพร้อมกัน เอามือวางไว้บน เอามือวางไว้บน เลิก เพลงนี้เลิก เอาใหม่ เพลงอื่น